สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ann Channel วันนี้เราจะรีวิวอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย่นี่เลย เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่านะคะ ซอสญี่ปุ่น ไปซื้อมาจากเซเว่นเลย เดี๋ยวเราแกะดูกัน อุ้ย ซอสมันก็จะมีเม็ดเม็ดเม็ดเนาะ นี่มันจะมีเม็ดอะเม็ดงามั้ง แล้วก็เกี๊ยวซ่านะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน พอดีมือเป็นแผล แล้วเราก็มี เขามีส้อมแถมมาด้วยนี่ไง นะคะ เดี๋ยวเราก็มารีวิวกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ซอสญี่ปุ่นเพิ่งกินครั้งแรกด้วย จริงๆมันมีเกี๊ยวซ่าอันหนึ่ง ที่มันต้องโดนออกไป เพราะว่าเราจะใส่ซอสตรงนี้นะ ซอสตรงนี้เลย ใส่ซอสตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะแกะ กันเนาะ เย้เราก็แกะเรียบร้อยแล้ว นี่ก็แกะแล้วนะ แกะแล้ว อุ๊ยมองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวมันจะหกเปล่าๆถ้าเราเงยเงี้ยเห็นไหม หรือว่าต้องให้กล้อง เอากล้องดีกว่าเนาะ มันจะได้เห็นชัดๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ยังไม่เห็นอยู่ดี ซึ่งเราก็จะไว้อย่างนี้เลย นะคะ ก็เดี๋ยวเราจิ้มให้ดูเลยละกัน มาแล้วนะคะ ชิ้นที่หนึ่งที่เราแยกออกจาก4อัน เพราะว่าเราจะใส่น้ำจิ้ม เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า 1 2 3ซอสอร่อย อีกคำหนึ่งจะหมดแล้ว อร่อยค่ะ คือมันไม่ต้องบรรยายมาก เพราะว่า ซื้อจากเซเว่น ก็อร่อยดี ซึ่ง อยากจะบอกว่าให้ไปลองกินกันดูอร่อยมากๆค่ะ มันมีอยู่ 5 ชิ้นกับซอส 1 อันเขาจะแถมมาให้นะคะ ซึ่งตอนแรกเห็นงานึกว่า มันจะติดออกมามันไม่ติดกัน ก็เดี๋ยวเราไปกินกันแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราผ่าไส้ในออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ผ่าไส้ในออกมาให้ดู อุ้ย กองเงิบ ไม่เป็นไรค่ะ ขออภัยด้วยนะ เราจะผ่า ไส้กลางให้ดูไส้ว่าเขาทำไส้ มีไส้อะไรบ้าง นี่ ไม่เห็นไม่ชัดแต่เอานี่ดีกว่า นี่เลย เกี๊ยวซ่ามันก็จะเป็นพวก มีผัก มี เกี๊ยว ใส่ข้างในอาจจะเป็นหมู แต่เขาบอกเกี๊ยวซ่านั่นเองค่ะ น่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินมากๆ ซึ่งถ้าเอาข้างไส้ในไปจิ้มก็จะอร่อย งั้นยกมาเลยดีกว่าเนาะ นี่ เริ่มเห็นละเห็นไหม มันอาจจะเห็นนิดเดียว นี่ จิ้มมีเม็ดให้ด้วย 1 2 3อร่อย อร่อยกว่าจิ้ม วันนี้อีก นะคะ ก็ยังไงก็ ฝากกด Subscribe ที่ด้านล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ แล้วก็อย่าลืม ไม่มีอะไรลืมแล้วเนาะ ถ้ามีอะไรก็สงสัยอะไรก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้เลย วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า